สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูปอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่2บทที่7เวลา ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาที กิจกรรมพัฒนาความรู้ในวันนี้นะคะ การบอกเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเนี่ย มาดูกันนะคะสถานการณ์แรกพ่อล้างรถ พ่อเริ่มล้างรถเนี่ยตั้งแต่เวลา เท่าไหร่ลูกเข็มสั้นชี้เลข8เข็มยาวชี้เลข12
8 โมง
8 นาฬิกาใช่ไหมคะเริ่มนะเริ่ม8นาฬิกาเข็มสั้นเนี่ยเคลื่อนไป2ช่องใหญ่2ช่องใหญ่เนี่ย
8
บ่งบอกถึงเวลาเป็นชั่วโมง1ช่องใหญ่คิดเป็น1ชั่วโมง อีก1ช่องใหญ่คิดเป็น2ชั่วโมงดังนั้นนะคะระยะเวลาที่พ่อใช้ล้างรถคือกี่ชั่วโมงลูก
2 ชั่วโมง
2ชั่วโมงนะคะพ่อใช้เวลาล้างรถนานมากเลย2ชั่วโมง ใช่ไหมลูกเนี่ย1ชั่วโมง จาก8นาฬิกาไปหา9นาฬิกาเป็น1ชั่วโมงจาก9นาฬิกาไปหา10นาฬิกาอีก1ชั่วโมงรวมแล้วเนี่ยพ่อล้างรถเนี่ยใช้เวลา2ชั่วโมงโอเคนะคะ ลองมาดูบ้างว่าแม่ทำงานบ้านเมื่อกี้พ่อล้างรถแล้วนะตอนนี้แม่ทำงานบ้าน แม่ทำงานบ้านเริ่มทำตั้งแต่ เวลาเท่าไหร่ลูก
8
8 นาฬิกา
นาฬิกาครับ
หนูดูนะแม่เริ่มเวลา8นาฬิกา แล้วเสร็จล่ะคะ ดูสิแม่ใช้เวลาเท่าไหร่
3
1นับไปพร้อมกันเลยลูก2
2 3
3แม่ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
3 ชั่วโมงครับ
เพราะว่าเข็มสั้นเนี่ยมันเคลื่อนไป3ช่องใหญ่เลยเข็มสั้นมันเคลื่อนไป3ช่องใหญ่
ต้อง
ดังนั้นนะคะระยะเวลาที่แม่ใช้ทำงานบ้านเนี่ยก็คือ3ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ดูนะคะ พ่อใช้เวลาล้างรถน้อยกว่าแม่ทำงานบ้านนะแก้วตาบอกจริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงนะคะเพราะว่าพ่อใช้แค่2ชั่วโมงส่วนแม่ใช้3ชั่วโมง
ค่ะ และอีกหนึ่ง
เรามาดูกันหน่อยนะคะเป็นการบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรม ข้อที่1เรียนวิชาคณิตศาสตร์เริ่มเรียน9นาฬิกาแล้วเลิกเรียนเวลาเท่าไหร่ลูกในเข็มหน้าปัดเนี้ย เวลาเท่าไหร่คะเลิกเรียน เลิกเรียนเวลา 10 นาฬิกาแสดงว่าใช้เวลาเรียนกี่ชั่วโมง
นาฬิกาครับ 1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงค่ะ
เริ่มเรียน 9 นาฬิกาแต่เลิกเรียนเวลา 10 นาฬิกาแสดงว่าใช้เวลาเรียน ปึ๊บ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 
หนึ่ง ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงเพราะเวลาเนี่ยเข็มมันผ่านไป1ช่องใหญ่ใช่ไหมลูกมันเคลื่อนที่จาก 9 ไปหา 10 ใช่ไหมคะที่หนูเห็นเนี่ยที่ครูแรงเงาไว้ให้ดูเนี่ยคือการเคลื่อนที่ของเข็มสั้นมันผ่านไป1ช่องใหญ่แสดงว่าผ่านไป1ชั่วโมงโอเคไหม ต่อไปนะคะมาดูกันต่อในข้อที่2สถานการณ์ต่อไปนอกจากเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะยังไปซ้อมกีฬาด้วยดูนะ เริ่มซ้อมเวลาเท่าไหร่ลูก ต้องเป็นกลางวันหรือกลางคืนดีนะซ้อมเวลาเนี่ยไอ้ซ้อมกีฬาเนี่ย
กลางวันครับกลางวัน
กลางวัน
น่าจะเป็นเวลาเท่าไหร่ลูก10เท่าไหร่
14 นาฬิกาครับ14 นาฬิกา
14 นาฬิกา
4 นาฬิกา
แล้วเลิกซ้อมล่ะคะ
16นาฬิกาครับ
16 นาฬิกา
เลิกซ้อมเวลา
16 นาฬิกาครับ
16 นาฬิกา ดังนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ผ่านไปกี่ช่องใหญ่คะ
สอง
สอง
ผ่านเป็นสองช่องใหญ่
ช่องใหญ่ ครับ
สองช่อง
2 ช่องใหญ่เลยแสดงว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
2
สอง
2 ชั่วโมง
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 ครับ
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 ซ้อมกีฬาเนี่ยใช้เวลา2ชั่วโมงใช้เวลาในการทำกิจกรรมใดมากกว่ากัน ระหว่างเรียนคณิตศาสตร์กับซ้อมกีฬา
ซ้อมกีฬาครับ
ซ้อมกีฬา
ซ้อมกีฬามากกว่านะคะเด็กๆ
กีฬา
ซ้อมกีฬา
ซ้อมกีฬามากกว่านะเมื่อนักเรียนดูจากจอ
1 ชั่วโมงกับ2 ชั่วโมง2เยอะกว่า
ใช่แสดงว่าซ้อมกีฬา มากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูกันต่อนิดล้างจาน เริ่มล้างจานเวลา กี่นาฬิกาลูก น่าจะเป็นช่วงเย็นนะคะเริ่มล้างจานเวลาเท่าไหร่
17 นาฬิกา
17 นาฬิกาครับ
17 นาฬิกา
17 นาฬิกาแต่พอเรามาดูเข็มเนี่ยมันยังไม่ผ่าน1ช่องใหญ่เลยอ่ะแต่เข็มอะไรที่มันเปลี่ยนไปลูก
17 นาฬิกา
เข็มสั้นหรือเข็มยาวเปลี่ยน
เข็มยาวครับ
สั้น
ไป
ยาวครับยาวครับ
ยาวเปลี่ยนไปครับ
ใช่ไหมเข็มสั้นบอกนาฬิกาเข็มยาวบอกนาที
นาทีครับ
เข็มยาวบอกนาทีผ่านไปกี่ช่องเล็กคะ
3
5
ครับ
ครับ
10 15ผ่านไปกี่ช่องลูก
5
3ช่องเล็กครับ
3 ช่องเล็ก
3ช่องนะคะเข็มยาวเคลื่อนที่จากตัวเลข12ไปเลข3แสดงว่าใช้เวลา15นาทีดังนั้นนะคะระยะเวลาที่นิดใช้เวลาล้างจานเนี่ยคือเวลาเท่าไหร่ลูกกี่นาที
15 นาทีค่ะ
15นาทีนั่นเองค่ะเก่งมากเลย ต่อไปมาดูหน่อยล้างห้องน้ำ เริ่มล้างห้องน้ำเวลา กี่นาฬิกาลูก
7 นาฬิกาครับ
7 นาฬิกาบางคนบอกอาจจะล้างตอน 1 ทุ่มก็ได้เอาเป็นเวลา 7 นาฬิกานะคะ 7 นาฬิกากี่นาที
10 นาทีครับ
ใช่ไหมเพราะเข็มยาวอยู่ที่เลข2ใช่ไหมลูกแต่ล้างเสร็จเนี่ย เข็มยาวเคลื่อนที่ไปจนถึงเลข6แล้ว นับต่อเลยค่ะ5 10 15 20 หน่อยล้างห้องน้ำใช้เวลาเท่าไหร่ลูก
20 20
20 นาที
20 นาทีครับ
ค่ะนะหน่อยใช้เวลา20นาทีแต่นิดเนี่ยใช้เวลา15นาที หน่อยล้างห้องน้ำใช้เวลามากกว่านิดล้างจานกี่นาทีคะ
5 นาทีครับ
เก่งมาก IQ ล้างจาน ใช้เวลาน้อยกว่าล้างห้องน้ำ5นาทีล้างห้องน้ำใช้เวลามากกว่าล้างจาน5นาทีค่ะ ต่อไปดูนะคะ บอกระยะเวลาที่ใช้ ในการทำกิจกรรมอาบน้ำเริ่มอาบน้ำเวลา6 นาฬิกาอาบน้ำเสร็จตามนี้เลยใช้เวลากี่นาทีคะในการอาบน้ำ
15 10 นาที
10 นาทีครับ
10 นาทีนะคะอาบน้ำ10 นาทีเหมือนเราเลยนะคะหลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะไปรับประทานอาหารรับประทานอาหารเริ่มเวลา 7:05 น.รับประทานเสร็จเข็มยาวมาอยู่ที่เลข6เลยใช้เวลากี่นาทีคะ
25
25 นาที กิจกรรมใดใช้เวลาน้อยกว่า
น้ำครับ
อาบน้ำนะคะน้อยกว่ารับประทานอาหารน้อยกว่ากี่นาทีคะ
15 นาที
น้อยกว่า
น้อยกว่า15 นาทีเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเลยลูก ต่อไปนะคะคุณครูทัพทิมบอกว่าต้นกล้าเริ่มทำการบ้านเวลา 19 นาฬิกา ใช้เวลาทำการบ้านเนี่ย1 ชั่วโมง ต้นกล้าจะทำการบ้านเสร็จเวลาใด ดูนะ1 ชั่วโมง ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงก็ผ่านไป1ช่องใหญ่ทำการบ้านเสร็จเวลา
8 นาฬิกาครับ
ชิวๆดูนะคะไม่8 นาฬิกานะคะเริ่มทำเวลา 19 นาฬิกา เวลากลางคืนนะลูกนะทำเวลากลางคืนทำการบ้าน1 ชั่วโมงก็เอา19บวกไปอีก1ก็จะได้เท่ากับ
20
นั่นเองค่ะเก่งมากเก่งมาก
20
ต่อไปดูนะคะ แก้วตาเริ่มปั่นจักรยานเวลา 17:10 น.ใช้เวลาปั่นจักรยาน25 นาทีแก้วตาจะปั่นจักรยานเสร็จเวลาใดเริ่มจาก 17:10 น.
แล้วใช้เวลาปั่นไป25นาทีเด็กๆดูนะนี่เริ่มจากตรงนี้ นี่จุดเริ่มต้น25นาทีก็จะผ่านไปกี่ช่องลูก
ผ่านไป
1 2
ห้าช่องครับ
สาม
3
สี่
4
ห้า
5
สี่ช่อง
5 10 15 20 25พอดีเลยเวลาผ่านไป25นาที ปั่นเสร็จเวลากี่นาฬิกาลูก
25นาฬิกาครับ
ปั่นเสร็จ17 นาฬิกา
7 นาฬิกา
7 นาฬิกา
35 นาทีนั่นเองค่ะ
35นาทีค่ะ
นะ17นาฬิกา35นาที ดูต่อนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามครูปอย ข้อที่1เริ่มเดินทางเวลานี้ดูนะ ครอบครัวขุนเดินทางไปบ้านคุณยายที่ต่างจังหวัด ใช้เวลา4ชั่วโมงจะถึงบ้านยายเวลาเท่าใด เริ่มออกเดินทางเวลานี้แล้ว4ชั่วโมง ผ่านไปกี่ช่องใหญ่คะ4ชั่วโมง
สี่ช่องใหญ่ครับ
1
ครับ
2
2
3
3 4
4 ถึงบ้านคุณยายแล้วเวลาเท่าไหร่คะ
6 11 นาฬิกา
11 นาฬิกาครับ
7 นาฬิกา
11 นาฬิกา
ถ้าเดินทางเวลากลางวันก็จะถึงบ้านคุณยายเวลา 11 นาฬิกาแต่ถ้าเดินทางเวลากลางคืนก็จะถึงบ้านคุณยายเวลา 23 นาฬิกา
23 นาฬิกา
โอเคนะคะต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่ 2 ค่ะ
กลางคืนกลางคืน
แม่ของใบบัวตั้งเวลาอบน่องไก่30นาทีแม่จะอบน่องไก่เสร็จเวลาใด30นาทีจะต้องเบนเข็มสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินคะ
สีแดงครับ
เข็มสี
ครับ
สีแดงใช่ไหมเพราะว่าเข็มยาวบ่งบอกถึงนาทีใช่ไหมคะ30
แดงครับ
ครับ
นาทีต้องไปกี่ช่องลูก1
1 2
5 10เอางี้ดีกว่านับไปเลยช่องละ5นาที5 10
5
15
5
20
20
25
5
30
30
หยุดยังหยุดยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
สุดแล้วครับ
แสดงว่าเข็มยาวเนี่ย
6
จะเบนมาหาเลขอะไร
เลข5ครับ
5
เลขห้าครับ
ใช่ไหมเข็มยาวก็จะมาอยู่ที่เลข5ดังนั้นเป็นเวลากี่นาฬิกาคะ แม่จะอบน่องไก่เสร็จเวลา
20
9:25 นาที
หรือ
หรือ 20:25 นาทีนั่นเองค่ะ โอเคไหม มาดูตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ข้อที่1บอกเวลา ในการทำกิจกรรมต่อไปนี้ เรียน 8 นาฬิกา สิ้นสุดเวลาเท่าไหร่ลูก
1 ชั่วโมง
ที่สุด
เรียน 8 นาฬิกา เริ่มนะ 8 นาฬิกา แล้วเลิกเรียนล่ะคะ
เลิกเรียน
9 นาฬิกา
15 นาฬิกาใช้เวลาในการทำกิจกรรมนี้เท่าใด
ครับ
กี่ชั่วโมง นับเร็ว 8 แล้ว
8
9 10
9
9
11 12 13 14 15 กี่ชั่วโมง
11 12 13 4 5 7 7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมง
7
เก่ง
เก่งมากรับประทานอาหารกลางวัน
ชั่วโมงค่ะ
11:30 11:30 นาทีรับประทานอาหารเสร็จกี่นาฬิกาลูก
เที่ยงครับ
แสดงว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่
30 นาทีครับ
10 นาทีค่ะนาทีค่ะ
30 นาทีนะคะเก่งมากเก่งมากลูก ดูนะต่อไปเที่ยวสวนสนุก ไปเที่ยวเวลา 10 นาฬิกาใช้เวลา3 ชั่วโมงจะสิ้นสุดกี่นาฬิกา 10 นาฬิกานับไปอีก3 10ละ
และ
11 12 13เป็นเวลาเท่าไหร่
1 2 13 ครับ
13 นาฬิกาครับ
13 นาฬิกา
ค่ะ
ต่อไปว่ายน้ำนะคะกิจกรรมมีเยอะมากไปเที่ยวสวนสนุกเสร็จแล้วไปว่ายน้ำต่อว่ายน้ำนะคะเริ่มว่ายตั้งแต่
โอ้โห
9:30 นาที ว่ายน้ำไป35 นาที แสดงว่าใช้เวลาในการทำกิจกรรมนี้เท่าไหร่คะ
9:35 นาทีครับ
ดูนะดูนะผ่านไป35 นาทีเด็กๆดูข้อนี้ ผ่านไป35 นาทีแสดงว่า ช่วยกันนับเร็ว5 10
10 15
15 20
20
25 30 35
25 5
เข็มยาวเนี่ยจะเลื่อนไปหาเลข1แล้วเข็มสั้นมันก็จะขยับตามไปด้วย
แบบตามไปด้วย
แสดงว่ามันต้องไปอยู่เวลาเท่าไหร่แล้วลูก
10:05 นาที
10 นาฬิกา
ครับ 10:05 นาที
10:05 นาที ใช่ไหมคะ แสดงว่าจะว่ายน้ำเสร็จเวลา
ใช่ครับ
10:05 น.
แล้ว 5 นาที
นั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะเก่งมากเลยเด็กๆเก่งมากเลยลูก มาดูกันต่อนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้
ครับ
การบอกระยะเวลาอาจบอกได้เป็นชั่วโมงหรือเป็นนาทีโดยนับจากเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุด แล้วเราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ 7.6 กันค่ะ
ครับ
แบบฝึกหัดที่ 7.6 การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาที
ปล่อย
หน้า 53 ถึงหน้า 55 นะคะ
เย้
มาดูกันค่ะ ให้นักเรียนเติมระยะเวลาในการทำกิจกรรม ข้อที่ 1 เรียนคณิตศาสตร์
เรียนคณิต
9 นาฬิกา สิ้นสุดเวลา 10 นาฬิกา เป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
เขียนเลข 1 ลงไปค่ะ 1 ชั่วโมง แอบเขียนตรงนี้ให้ครูนิดนึง เริ่มนะ 9 นาฬิกา 9.00 น. น. จุดย่อมาจากนาฬิกาค่ะ สิ้นสุด 10.00 น. ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 นอกจากเรียนวิชาคณิตศาสตร์เสร็จแล้ว นะคะ ก็เดินทางไปทะเล
เดินทางไปทะเล
เดินทางไปทะเลนะคะ ไปรับอากาศที่มันสดชื่นสดชื่น เดินทาง ไปทะเลเริ่มเดินทางเวลา 7 นาฬิกา ไปถึงทะเลเวลาเท่าไหร่ลูก
7 นาฬิกา
11 นาฬิกา
นาฬิกาครับ
เดินทางแต่ 7 นาฬิกานับไปถึง 11 ค่ะกำ7แล้ว
4 ชั่วโมงครับ
8 9 10 11 ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะลูก
4
ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมงนะคะ น่าจะไปถึงหัวหินเลยค่ะ ถ้าเดินทางไกลขนาดนี้นะคะ 4 ชั่วโมง หนูเขียนตามลงไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูกันต่อในหน้า 53 ในข้อ 3 ค่ะ นอกจากไปเที่ยวทะเลแล้ว เราก็จะไปชมภาพยนตร์กัน ในข้อ 3 นะคะ ไปดูหนังแหละ เริ่มดูหนังเวลาเท่าไหร่ลูก
10 นาฬิกาครับ
10 นาฬิกาค่ะ
10 นาฬิกา แล้วหนังจบแล้วคะ ออกจากโรงหนังเวลาเท่าไหร่คะ
12 นาฬิกา
เที่ยง
2 นา
12 นาฬิกา แสดงว่าดูหนังชมภาพยนตร์เนี่ยกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงชั่วโมง
2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปชมภาพยนตร์เสร็จเริ่มง่วงก็เข้านอนกิจกรรมต่อไปนะคะนอนเลย
นอน
sleeping เลย
ลิก
นอนเวลาเท่าไหร่ดีลูก เวลานอนของเราเนี่ย
นอนเวลา
น่าจะเป็นเวลาเท่าไหร่คะ
หา
20 นาฬิกาครับ
20 นาฬิกานะเรานึกถึงความสมเหตุสมผลด้วยนะคะ นอนเนี่ย ยาวเลยแล้วตื่นมาอีกทีเวลาเท่าไหร่ลูก
5 นาฬิกาครับ
นาฬิกา
ตื่นมาอีกทีเวลา5 นาฬิกาตื่นตี 5ด้วยนะคะตื่นมาออกกำลังกายนะคะ ใช้เวลากี่ชั่วโมง
ตื่นเช้าจัง
9 ชั่วโมงค่ะ
นับเร็ว
9 ชั่วโมงครับ
นับแล้วได้เวลา9 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ก็ตื่นไม่ตอนไปโรงเรียน
อย่างเช้า
นะคะเด็กๆเขียนตามคุณครูตามนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูกันต่อในหน้า54ข้อที่2ให้เติมระยะเวลาในการทำกิจกรรม ดูนะ หน้า54นะคะ ข้อที่1อาบน้ำ เริ่มเวลาเท่าไหร่อาบน้ำ
เวลา6 โมงครับ
6 นาฬิกา
6 โมงหรือภาษาทางราชการคือ6 นาฬิกา อาบน้ำเสร็จเวลา6 นาฬิกากี่นาทีคะ6 นาฬิกากี่นาทีคะลูกเข็มยาวชี้เลข4
20 นาทีครับ
6 นาฬิกา20 นาทีแสดงว่าใช้ระยะเวลาอาบน้ำกี่นาทีลูก
20 นาที
20
20
ครับ
นาทีครับ
นาทีนะคะหนูเขียน20เลย ข้อที่2อาบน้ำเสร็จก็ไปอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเวลาเท่าไหร่ลูก
เวลา
7 นาฬิกาครับ
ครับ
7 นาฬิกานะ
7 นาฬิกา
อ่านเสร็จเวลา เกือบ8 นาฬิกาแล้วแต่ยังไม่ถึง8 นาฬิกาเวลาเท่าไหร่ลูก
7 นาฬิ
7 นาฬิกากี่นาทีคะ
50 นาที 50 นาทีค่ะ
50 นาทีค่ะ
50 นาที
50 นาทีนะคะ ดูนะคะแสดงว่าอ่านหนังสือเป็นเวลาเท่าไหร่ลูก
50นาทีค่ะ
50 นาทีถ้าหนูเขียนแบบนี้แล้วหนูมองหน้าปัดนาฬิกาได้หนูก็ไม่มีทางผิดแน่ๆในการเขียนคำตอบโอเคไหมคะดังนั้นการฝึกอ่านเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ มาดูกันต่อในข้อที่3เราก็จะไปดูโทรทัศน์กันค่ะ ดูโทรทัศน์นะคะเริ่มดูเวลาเท่าไหร่ลูก
9 นาฬิกา
9 นาฬิกาครับ
เริ่มดูโทรทัศน์เวลา9 นาฬิกา ดูถึงเวลาเท่าไหร่คะ
9:35 นาทีครับ
35 นาที
9:35 นาที
ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ
35 นาทีครับ
35 นาทีครับ
35 นาทีค่ะเก่งมากนอกจากดูโทรทัศน์เสร็จแล้วนะคะเริ่มมีความรู้สึกว่าต้องการให้ร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะไป
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายกันค่ะ
กายค่ะ
ออกกำลังกายเวลากี่นาฬิกาลูกน่าจะเป็นช่วงเย็นๆไหมล่ะไหมคะออกกำลังกาย
16 นาฬิกาค่ะ
ครับ
16:30 นาที ออกกำลังกายเสร็จเวลา
17 นาฬิกา
เท่าไหร่ 17 นาฬิกาแสดงว่าใช้เวลาออกกำลังกายกี่นาทีคะ
1 ชั่วโมง
30 นาทีครับ
30 นาทีครับ
30 นาทีนะคะไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะ30 นาที ต่อไปค่ะมาดูกันหน้าสุดท้ายนะคะหน้าที่ 55นะคะ
5 55
เด็กๆดูนะคะ
มานี่
ให้เขียนเข็ม เอาแล้ว
เอาแล้ว
แสดงเวลาสิ้นสุดกิจกรรม ดูนะคะเราเริ่มเวลา ดูนะคะเริ่มเวลานี้เข็มสั้นชี้เลข3เข็มยาวชี้เลข12ระยะเวลาผ่านไป1 ชั่วโมง เราจะสิ้นสุดกิจกรรม ที่ใดมาดูนะคะเด็กๆดูการเขียนเข็มผ่านไป1 ชั่วโมงแสดงว่าผ่านไปกี่ช่องใหญ่
หนึ่งช่องใหญ่ครับ
ช่องใหญ่ครับ
หนึ่งช่องใหญ่ค่ะ
จาก3 ก็จะไปหา4เด็กๆดูนะขีดแค่นี้ ไม่ต้องมีแหลมแหลมไม่ต้องมีลูกศรให้ครูนะขีดแบบนี้มาหาเลข4แล้วเข็มยาวต้องไปเลขที่เลขอะไรลูก
เลข12ครับ
เลข 12
เข็มยาวเลข12นะคะเข็มยาวเลข12ลากไปให้สุดขอบนาฬิกาค่ะ เข็มยาวนะคะลากให้สุดขอบนาฬิกาเข็มสั้นนะคะลากมาประมาณนี้ค่ะ
ลากเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะข้อที่2ข้อที่2เนี่ยเด็กๆดู
2 ชั่วโมงเลยเหรอ
เริ่มเข็มสั้นเลข6เข็มยาวเลข12ผ่านไป2 ชั่วโมงเข็มสั้นจะไปอยู่ที่เลขอะไรคะ
เลข 11ครับ
เออ
เข็มสั้นนะเข็มสั้น2 ชั่วโมงนะคะจาก6ไปหา 7และจาก7 ไปหา
เลข 8 ครับ
เลข
8 เข็มสั้น
เลข
8
จะอยู่ที่เลข8เข็มยาวเลข12ลากเข็มยาวไปให้สุดขอบนาฬิกาเลยนะคะ
8 8
ครับ สุดแล้วครับ
โอเค ต่อไปค่ะข้อที่ 3
3 ชั่วโมง 15ชั่วโมง 10ชั่วโมง
ข้อที่3นะคะเด็กๆดู เริ่มทำกิจกรรมเวลา เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข8กับเลข9เข็มยาวชี้เลข3ผ่านไป3ชั่วโมง เข็มอะไรขยับลูกเข็มสั้นหรือเข็มยาวขยับ
เข็มยาว
เข็มสั้นครับ
เข็มยาวก็ขยับแหละแต่มันก็จะมาอยู่ที่เดิมใช่ป่ะ3ชั่วโมงอ่ะ
เข็ม
เข็ม
แต่
สั้น
สั้นครับ
เข็มสั้นจะขยับไปอยู่ที่ใดลูก
ขยับไปอยู่ที่11ครับ
ไปอยู่ ที่
ถูกต้องค่ะจะไปอยู่ระหว่าง11นะ11ไปหา12แหละและเข็มยาวอยู่ที่เลข3เหมือนเดิม ต่อไปมาดูข้อ4กันนะคะ เริ่มทำกิจกรรมเวลาเข็มสั้นชี้ระหว่างเลข4กับเลข5และเข็มยาวชี้เลข6ผ่านไป15นาที15นาทีแสดงว่าเข็มอะไรขยับคะเข็มสั้นหรือเข็มยาว
เข็มยาวครับ
เก่งมากเข็มยาวขยับจากเลข6ไปกี่ช่อง
ไปสาม ไปสามช่องครับ
3 ช่อง 3ช่องเก่งมากเข็มยาวจะไปอยู่ที่เลข
9ครับ
9ครับ
9โอ้เข็มสั้นอยู่ระหว่าง4เกือบถึง5แล้วเนาะเก่งมากเลยค่ะ เหลืออีก2ข้อนะคะ มาดูกันต่อในข้อที่5เริ่มทำกิจกรรมเวลา 10:05 น.ใช้เวลา40นาทีจะไปสิ้นสุดกิจกรรมที่เวลาใด เข็มสั้นหรือเข็มยาวคะที่จะเปลี่ยน40นาทีเนี่ย
เข็ม ยาวครับ
เข็มยาวขยับใช่ไหมคะไปกี่ช่องคะ40นาทีขยับไปกี่ช่อง40นาทีขยับไปกี่ช่องคะ
ขยับ 8ช่องครับ
8ช่องเพราะ8คูณ5ได้40ก็ขยับไปอยู่ที่เลข9เก่งมากเลยน้องเฟรมนะคะเข็มสั้นก็จะขยับไปอยู่ระหว่างเลข10กับเลข11นะคะ เขียนเข็มยาวลากให้สุดนะคะเข็มยาว และข้อสุดท้ายนะคะเริ่มทำกิจกรรมเวลา 9:40 น.นะคะ ใช้เวลาไป30นาทีเนี่ย เข็มยาวก็จะขยับไป6ช่องใช่ไหมคะ6ช่องจะขยับจากเลข8ไปอยู่ที่เลขอะไรลูก 1
ครับ
2
สาม
3
ขยับไปอยู่ที่เลขสองครับ
4
สี่
5
ห้า
6แสดงว่าเข็มยาวจะขยับไปอยู่ที่เลข
เลข
2
สอง
สองครับ
สองค่ะ
แล้วเข็มสั้นล่ะ
ไปที่
10
ก็จะไป
10
ค่ะ
อยู่ที่เลข10 ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะทำเลยค่ะ
นาฬิกา นาทีครับ
เป็นเวลา 10:10 น.ค่ะ ก็ฝากเด็กๆไปทบทวนบทเรียนที่ครูปอยได้สอนในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ